ร้องเยเยแล้วค่ะน้องๆ ชิ้นสุดท้ายละ เอากระดาษกลับหลังหัน <laughs> อันนี้กระดาษข้างหลังนะคะ เพราะว่าเวลาพี่เขียนถ้าไม่มีอะไรรองอะเนาะ เอ้ยถึงจะมีรองแต่ไอเนี่ย มันใบเดียวมันก็ต้อง เห็นอยู่ดีนี่เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะ เห็นชัดนะคะน้องๆค่ะ เห็นชัดเนาะ พอพี่ ทิ้งไปหลายใบแล้วพี่เลยโอ้ กระดาษจะหมดละ <laughs> ก็เลยมาเขียนข้างหลัง ไม่น่าเกลียดนะคะน้องๆค่ะ เนาะ ดูได้อยู่ใช่ไหมคะ อืม พี่ทำเยอะไง หลายหวยไง มันก็เลยอ่าลองลาวพัฒนา ลองไปลุ้นอีกรอบนะคะ ไม่ต้องเจาะก็ได้หรือไม่เจาะ ไม่ต้องรูดหรือว่ารูดไม่ต้องเจาะนะคะ เพราะว่ามันจะมันจะเยอะไป ถ้าถ้าได้ออกอันไหนอันหนึ่งเราจะได้ เราจะไม่ได้กำไรนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะ อืม งวดที่แล้วเบิ้ลเปล่างวดนี้คิดว่าเบิ้ลมาแน่ๆนะ เบิ้ลต้องมาแน่ๆนะ พี่ก็ตามแต่เบิ้ลแต่หามแต่ตองอยู่นี่เนาะ ตองถ้าเลขเรียงพี่เล่นนะ เลขเรียงพี่เล่น พี่จะเล่นตอง เรียงสามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่จะเล่นตองนะคะ จะกันไว้นะ นะ ขออภัยนะคะน้องๆ หาวค่ะ ง่วงจัดอีกแล้ว ไม่ได้เลขละเมอเลยเนาะ ลองช่วงนี้เนาะ ได้เลขละเมอมาทีไรนี่แม่นทุกทีเลย โอ้ทีหวย ไอ้นั่นอะ ไม่เห็นได้อะไรเลย แต่ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ไม่เล่นงวดนี้ไม่เล่นหวยรัฐของเราเนาะ เล่นแต่ลอตเตอรี่ก็ อืม งวดละเท่าไหร่ แต่หลานเขาซื้อไว้ให้แล้ว ก่อนก่อนทุกทีนั่นแหละ พอได้ลุ้นเล่นๆ ไม่มีค่ะ ไม่ถูกหรอก งวดนี้ก็ไม่ถูก แต่ไอ้นั่นไม่ได้เล่น ใต้ดินไม่ได้เล่น สักบาทสักสตังค์ไม่ได้เสียตังค์ แต่ถ้าเล่นก็คงได้ตังค์น้องสาวก็ได้ ได้อยู่บ้านนอกอะเนาะ เขาเล่นเขาได้มาจากไหนไม่รู้ เขาว่าจะโทรบอกอยู่ โอ้ถ้าโทรบอกก็ได้สิคะเพราะเลขไอ้เนี่ยเนาะ เลขมันชนกันน่ะ เลขพี่ก็มาตั้งสามสี่ตัวมาครบเลย มาสามตัว แต่ไม่ชอบเจ็ดซะงั้นน่ะ ไม่ชอบเจ็ดก็เลยไม่ต้องเล่นมันละ สมน้ำหน้า ไปไปมามาสามตัวเลย สามตัวตรงเลยสมน้ำหน้าตัวเอง ไม่เป็นไรดวงเราไม่มีบอกแล้วว่าดวงไม่มีเนาะ เราเล่นฮานอยไปก็ได้บาทสองบาทก็โอเคแล้วนะคะ พอได้แค่ได้ลุ้นไม่ต้องเยอะหรอก เนาะ เล่นเยอะแล้วก็หมดตังค์เยอะ เล่นเบาๆน้อยๆตัวละบาทสองบาทพอเนาะ อืม เราเราคงไม่รวยเพราะหวยหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะน้องๆ ถ้ามีวันถูกแล้วก็มีวันผิด ไม่ได้ถูกทุกวันหรอก หวยหุ้นก็ไม่ได้เข้าทุกวัน เราจะไปรู้ไหมว่าระดับอาจารย์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาจะให้ถูกทุกวัน บางวันเขาก็ไม่เข้านะคะ พี่ก็ติดตามเหมือนกันนะอาจารย์ดังๆอะไรเงี้ยพี่จะเขียนไว้ ว่าจะเข้าไหม บางครั้งเขาก็ไม่เข้านะ เราเล่นตามบางครั้งก็ขาดทุน แต่ไม่ได้ว่าท่านนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนเราเนี่ย เราทำยังไม่เข้าตลอดเลย ก็มีหลุดบ่อยด้วย นะคะ จะไปว่าท่านไม่ได้ ท่านก็อยากให้ได้ อยากให้นั่นเหมือนกันเนาะ เราคนชอบเสี่ยงดวงอะ ถึงอาจารย์ไหนให้หรือไม่ให้ เราก็เล่นอยู่ดีอะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบอาจารย์ไหนประมาณนั้นแค่นั้นเองนะคะน้องๆเนาะ อืม แต่พวกทุกอาจารย์นี่ก็เข้าบ่อยอยู่นะ เขาก็ไม่ค่อยหลุดเยอะนะ ไม่ค่อยหลุดบ่อยนะ แต่เข้านี้บ่อยที่พี่ตามดูนะ แต่เพียงแต่ช่วงที่ไม่เข้านะเรา เยอะไง เราทุ่มเยอะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นขาดทุนนะคะ เหมือนพี่ไหมคะน้องๆ <laughs> ชะล่าใจชะล่าใจ ตามสองสามงวดมาได้ เออ ได้ทุกงวด เล่นน้อย เล่นน้อย ลงทุนน้อย อ้าว ทีนี้งวดที่สี่เอาละ ทุ่มบักอย่างใหญ่หลวง ไม่เข้าเลยสักตัวอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ไอ้ที่เราได้มาเนี่ย ทุนหายกำไรหดไปหมดเลย ไม่มีแม้แต่ทุน <laughs> นะคะ ใช่ไหมคะน้องๆ เหมือนกันไหม เออ โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันนะคะ ขอให้รวยๆปังๆเนาะ ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งโม้เนาะ โม้ไปวันๆนะพี่นะ ขอให้น้องฟังแล้วสนุก แต่พอพี่พูดมากพี่ง่วงง่วงง่วง ยิ่งง่วง เดี๋ยวก็ไอ้นี่อีก เดี๋ยวก็อ่อยๆ โอเคนะคะ เจอกันค่ะ รวยๆปังๆกันพรุ่งนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ รักๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ